สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง XVR Uniarch ของแบรนด์ UNIVIEW กันนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วิธีการต่อสาย การตั้งค่าเครื่องเบื้องต้น การเพิ่มกล้อง IP จะมีวิธีการอย่างไร เราไปดูกันนะครับ เรามาดูวิธีต่อสายกันนะครับ สายที่เราใช้คือสาย RG6 ที่ทำการเข้าหัวไว้เรียบร้อยแล้ว โดยการนำปลายด้านหนึ่งมาเสียบเข้ากับสายของตัวกล้อง โดยเสียบเข้าแล้วบิดเพื่อล็อกนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนำอีกด้านไปเสียบเข้ากับ XVR แล้วทำการหมุนเพื่อล็อก เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำตัวอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ มาเสียบเพื่อจ่ายไฟให้กับตัวกล้องครับ เพียงเท่านี้กล้องก็จะสามารถทำงานได้ตามปกติแล้วครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการตั้งค่าตัวเครื่อง XVR กันนะครับ หลังจากเปิดเครื่องครั้งแรก เครื่องก็จะขึ้นหน้าต่างให้เลือกภาษาระบบ โดยปกติจะเป็นไทยอยู่แล้ว จากนั้นกดตกลง เครื่องก็จะเด้งหน้าต่างค้นหาและเพิ่มกล้อง IP หากต่อกล้อง IP ไว้ เครื่องก็จะสามารถค้นหาและเพิ่มโดยอัตโนมัติ ถ้าไม่ได้ต่อกล้องไว้ สามารถกดดำเนินการเรียบร้อยได้เลย จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างให้ทำการสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแอปสำหรับการดูผ่านมือถือ ถ้าหากไม่ต้องการดาวน์โหลดก็สามารถกดถัดไปได้เลย ถัดมาจะขึ้นหน้าต่างในการตั้งค่ารหัสผ่าน ขั้นตอนนี้เราจำเป็นต้องใส่รหัสผ่านของผู้ดูแลระบบ นั่นก็คือ 1-6 จากนั้นกดถัดไป แล้วกดยกเลิก เพื่อที่จะไม่ต้องการตั้งรหัสในตอนนี้ หรือถ้าหากต้องการตั้งรหัสผ่านใหม่เลย สามารถกดตกลงได้เลย จากนั้นจะเด้งหน้าต่างในการตั้งค่าเวลา โซนเวลาให้เราเปลี่ยนเป็น+7กรุงเทพ เราสามารถเลือกรูปแบบวันที่ได้ โดยตั้งเวลาเสร็จแล้ว ให้กดถัดไป ขั้นตอนนี้สามารถกดตกลงได้เลย โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการตั้งค่าเครื่อง XVR เบื้องต้นแล้วครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการต่อกล้อง IP และเพิ่มกล้อง IP เข้ากับเครื่อง XVR กันครับ ใช้สายแลนด้านหนึ่งต่อเข้ากับ XVR อีกด้านหนึ่งของสายแลนต่อเข้ากับสวิตช์ PoE ที่ช่อง Uplink ใช้สายแลนด้านหนึ่งต่อเข้ากับกล้อง IP และอีกด้านต่อเข้ากับช่อง PoE ของสวิตช์ PoE ต่อมาในหน้าเมนูที่ตัวเครื่อง XVR ให้เราคลิกขวาเข้าเมนูระบบ แล้วไปที่เมนูกล้องด้านบน จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกตรงคำว่ากล้อง จากนั้นให้กดปุ่มฟื้นฟู จะเห็น IP ของกล้องขึ้นมา ให้ทำการกดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มกล้อง จากนั้นตรวจสอบสถานะว่าขึ้นเครื่องหมายออนไลน์สีฟ้าหรือไม่ โดยกดปุ่มฟื้นฟูอีกครั้ง ถ้าสถานะขึ้นว่าออนไลน์สีฟ้าแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเพิ่มกล้อง IP แล้วครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการตั้งค่าการใช้งานเบื้องต้นของเครื่อง XVR Uniarch จากแบรนด์ UNIVIEW สวัสดีครับ